ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะ
ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าจะ
พูดแล้วหิวเลยอะน้ำตกซกเล็กข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
พาไปสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับเป็นสุดยอดน้ำตกที่ถือว่าสูงที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับน้ำตกที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่าน้ำตกแม่สุรินทร์นั่นเองนะครับอยู่ที่ตำบลแม่ยวมน้อยนะครับอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะสวยงามแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาไปเที่ยวชมทุ่งดอกบัวตองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว นี่แหละเมืองไทยมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงมาฝากค่ะ กับสุดยอดน้ำตกแห่งเมืองสามหมอก น้ำตกแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างจากทุ่งดอกบัวตองนะคะ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดแห่งหนึ่ง คุณผู้ชมคะเราขับรถมาเพียงไม่นานนะคะ ก็เดินทางมาถึงน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วล่ะค่ะ อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์โดยน้ำตกแห่งนี้นะคะ จะเป็นน้ำตกชั้นเดียวค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือความสูงของน้ำตก ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินลงไปชมธรรมชาติแล้วก็น้ำตกใกล้ๆกันข้างล่างนะคะ โดยเรานะคะสามารถชมความสวยงามของน้ำตกแม่สุรินทร์ได้จากบริเวณจุด น้ำตกอยู่ฝั่งตรงข้ามได้อย่างชัดเจน และสามารถสัมผัสกับตัวน้ำตกอย่างใกล้ชิด โดยการเดินชมวิวตามเส้นทางลงไปด้านล่างนะคะ ซึ่งจะมีศาลาชมวิวเป็นระยะระยะค่ะ เดินทางใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทางอุทยานจะเตรียมนี่เลยค่ะ จุดชมวิวให้ได้ถ่ายรูปกันด้วย น้ำตกแม่สุรินทร์นี้นะคะ จะอยู่ระหว่างหุบเขา นักท่องเที่ยวสามารถ สวยที่สุดนะคะ คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ เป็นน้ำตกที่ยิ่งใหญ่มาก มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ลักษณะของสายน้ำนะคะ จะไหลจากหน้าผาสูง ดิ่งลงสู่หุบเขาเบื้องล่าง สูงประมาณ สองร้อย เมตรเลยค่ะ และด้วยแรงน้ำนะคะ ที่ดิ่งลงจากที่สูงกระทบกับหินแล้ว ซึ่งสวยงามมากค่ะ นอกจากการชมน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วนะคะ บริเวณโดยรอบเรายังจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีภูเขาสลับซับซ้อนค่ะ มองเห็นก้อนเมฆสีขาวนวล และอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีด้วย น้ำตกที่นี่นะคะ ถือเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากทุ่งดอกบัวตองเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือน้ำตกแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ